โรงเรียนชุมชนเปือยหัวดงเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ตั้งอยู่หมู่ที่ 10 ตำบลเปือย อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญ มีความต้องการที่จะพัฒนาบุคลากรให้เป็นครูมืออาชีพ สร้างความเชื่อมั่นในการจัดการศึกษา พัฒนาคุณภาพให้สูงขึ้น นายคำตันเดชผล ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนเปือยหัวดง จึงได้จัดทำโครงการ พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยการวิจัยและพัฒนา ขอรับทุนสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพเยาวชน โครงการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วยการวิจัยและพัฒนา มีเป้าประสงค์เพื่อ 1. พัฒนาครู 2. สร้างทีมนิเทศภายในให้เข้มแข็ง 3. สร้างสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ 4. พัฒนาคุณภาพนักเรียนให้ดีขึ้น โดยมีเป้าหมายคือครูระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 9 คน และนักเรียนจำนวน 149 คน ผลผลิตที่ส่งมอบเมื่อสิ้นสุดโครงการคือ 1. รูปแบบการพัฒนาการเรียนการสอนด้วยการนิเทศภายในแบบโคชชิ่ง 2. รายงานการวิจัยของครูแต่ละคนพร้อมตัวอย่างสื่อนวัตกรรม 3. รายงานสรุปบทเรียนการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ด้วย R&D ขั้นตอนกิจกรรมในการดำเนินการตลอดโครงการมีดังนี้ ระยะที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2553 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2554 1. ประสานหน่วยงานต้นสังกัดเพื่อให้การสนับสนุนผู้เชี่ยวชาญการวิจัยและพัฒนา 2. สร้างทีมโคชชิ่งของโรงเรียนเพื่อให้การชี้แนะช่วยเหลือครูในการทำวิจัย 3. อบรมให้ความรู้ครูด้านการวิจัย 4. ครูออกแบบการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาพัฒนากระบวนการเรียนรู้ในรายวิชาที่รับผิดชอบ 5. ครูดำเนินการวิจัยตามรูปแบบที่กำหนดไว้ 6. ทีมโคชชิ่งให้การชี้แนะช่วยเหลือครูในการทำวิจัย 7. รวบรวมสรุปบทเรียนจากการวิจัยในระยะที่ 1 ระยะที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2554 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2554 1. จัดสัมมนาให้ครูเกี่ยวกับการวิจัย 2. ครูปรับรูปแบบการวิจัยให้ดียิ่งขึ้นจากระยะที่ 1 3. ทีมโคชชิ่งปรับรูปแบบการชี้แนะ 4. ครูและทีมโคชชิ่งดำเนินการตามแผนงานที่ได้ปรับไว้ 5. สัมมนาร่วมคณะครูทีมโคชชิ่งเพื่อสรุปและประเมินผลโครงการ เพื่อรายงานสสค.ต่อไป สำหรับขั้นตอนและกิจกรรมที่ดำเนินการแล้วเสร็จในขณะนี้คือ 1. การสร้างทีมโคชชิ่งของโรงเรียนเพื่อให้การชี้แนะช่วยเหลือครูในการทำวิจัย ได้พัฒนารูปแบบการนิเทศภายในในลักษณะการชี้แนะที่ชื่อว่าใจประสานใจ 2. อบรมให้ความรู้ครูด้านการวิจัย ผลที่ได้คือครูจัดทำโครงร่างการวิจัย 3. ดำเนินการวิจัย ทีมโคชชิ่งให้การชี้แนะแก่ครูในรูปแบบที่หลากหลาย ครูดำเนินการวิจัยตามที่ได้ออกแบบไว้ ซึ่งมีอยู่ 2 ลักษณะคือ 1. การพัฒนานักเรียนในห้องเรียนโดยใช้สื่อนวัตกรรมที่ครูจัดทำขึ้น ซึ่งขณะนี้อยู่ในช่วงที่ครูกำลังสร้างพัฒนาสื่อนวัตกรรม 2. การพัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรม ซึ่งมีกิจกรรมใหญ่ๆ 3 โครงการคือ การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม การเรียนรู้ด้วยโครงงาน และแรลลี่ทักษะชีวิต โดยกิจกรรมที่ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยคือ การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรมนักเรียน 8 ประการ ซึ่งมีกิจกรรมสำคัญคือ 1. วันอาทิตย์เข้าวัดขจัดกิเลส 2. ยิ้ม ไหว้ ทักทายด้วยไมตรี 3. ช่วยเหลือกันวันละนิดด้วยจิตอาสา 4. แสงธรรมส่องใจ และ 5. หนังสือส่งเสริมการอ่านเพื่อพัฒนาคุณธรรมพื้นฐาน 8 ประการ
ในส่วนที่โรงเรียนได้รับสนับสนุนเงินมาดำเนินการนั้น เป็นโครงการเพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อการวิจัยและพัฒนาส่วนที่ทำสำเร็จแล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ โดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ซึ่งเห็นได้จาก คุณลักษณะที่พึงประสงค์นะครับ แล้วก็การสร้างลักษณะนิสัยของผู้เรียนให้รู้จักวิธีเรียนของตนเอง ซึ่งน่าจะส่งผลระยะยาวและก็ยั่งยืนต่อไปในการพัฒนาคุณภาพ ของเยาวชนต่อไปครับ
โครงการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ด้วยการวิจัยและพัฒนา เป็นโครงการที่ดีมาก เพราะโครงการนี้คุณครูจะได้นำกระบวนการทางการเรียนรู้ ซึ่งเป็นงานทางการวิจัยมาใช้กับนักเรียน แล้วจะส่งผลให้เกิดประโยชน์ในการเรียนและพัฒนากับพวกหนูนักเรียนค่ะ
นี้นับว่าเป็นโครงการที่ดี เพราะมีส่วนในการบูรณาการให้ชุมชน ให้วัด โรงเรียน ร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมที่ดี มีประโยชน์ เพื่อเป็นแรงผลักดันในการพัฒนาสังคมและชุมชนต่อไป
จากการดำเนินงานตลอดระยะการวิจัยที่ 1 พบว่า ครูมีความรู้ความเข้าใจในการทำวิจัยในชั้นเรียนมากขึ้น การจัดกิจกรรมการเรียนรู้มีความหลากหลายทำให้นักเรียนได้เรียนรู้จากสื่อนวัตกรรม กิจกรรม แต่อย่างไรก็ตามการดำเนินงานของเรายังต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุตามเป้าประสงค์ต่อไป